ชอบสไลด์
ทิวเกมเมอร์กับโปร
ทุกอย่างมีราคา แม้กระทั่งชีวิต
สวัสดี
เงินค่าต่อหน้าต่อตาเลย
น้ำตาลจะเดินวิ่งมาหาผมทำไม หรือว่าน้ำตาลเป็นวางเพลิงวะ
อย่าพึ่งโหวตมันมีหมอ อย่าพึ่ง
น้ำตาลวางเพลิงเปล่าเห็นเดินไล่ผมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ น้ำตาลวางเพลิงเปล่าเห็นเดินไล่ผมทุกทีเลย เห็นเดินไล่ผมไม่ยอมปล่อยเลยอ่ะ
อย่าพึ่งเลยอย่า
ตาลค่าต่อหน้า
แม่งเอ้ยมีนักล่าค่าหัว สีเขียวก็พูดดิ เขียวมิ้นก็พูดดิ กดค้างเผื่อพูดก็ได้ ไม่มีใครเชื่อ
โหวตกูเนาะ
ก็เฟิร์นเนาะ
แต่กูรู้ไปไปนี่
รู้ได้ไง
กูเห็น
เห็นนะ
ใช่ไหม
จบแล้ว <laughs> เร็วเกิน ชมพูอ่ะทำไมเร็วกว่าฉันอีก ฉันนี่แหละนักล่าค่าหัว
ชื่ออื่นๆ นอกเหนือรายงาน
ชมพู ทำไมต้องปาดคนอื่นด้วย ไม่กูปาดเลย กู กูสาจะรวยอยู่แล้วอ่ะ โอ้ เรียบร้อย